2. รูปสูตรว่าด้วยรูป 323 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ฉันทราคะในรูป นี้เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ฉันทราคะในสัทธะ ฉันทราคะในคันธะ ฉันทราคะในรส ฉันทราคะในโผฏฐัพพะ ฉันทราคะในธรรมารมณ์ นี้เป็นความเศร้าหมองแห่งจิต ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดภิกษุละความเศร้าหมองแห่งจิตในฐานะหกประการนี้ได้ เมื่อนั้น จิตของเธอจะน้อมไปในเนกขัมมะ อันเนกขัมมะอบรมแล้ว ควรแก่การงานปรากฏในธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันรู้ยิ่ง รูปสูตรที่2จบ